นะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าในตอนที่เราดูซีรีส์จีน costume โบราณเรื่องพรห้าประการเนี่ยมันมีแบบบทที่ค่อนข้างจะดูสับสนเนาะเพราะว่าตัวละครมันเยอะแยะมากมายนั่นเอง แต่ว่าโดยรวมแล้วความสับสนวุ่นวายนะคะ มันทำให้เป็นการดูเรื่องราวได้อย่างเพลินๆไปนะคะ มีใครรู้สึกเหมือนแอดหวานบ้างไหมเอ่ยนะคะสำหรับเรื่องนี้ขนดาราหน้าตาดีๆ แล้วก็มากฝีมือมาหลายๆ คนเต็มจอเลยนะคะนำทีมโดยนะคะ คู่ของหวังชิงเย่แล้วก็ลู่อี้เสี่ยวนั่นเองค่ะ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะละครที่มีตัวละครเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ ก็มีไม่ได้เขียนบทคนเดียวเนาะก็มีการขัดเกลาด้วยใช่ไหมคะคนเขียน เเขาเรียกว่าคนเขียนบทละครนะคะ ก็จะเป็นคนเดียวกันกับที่เขียนเรื่อง Story of เหยียนซีด้วย ซึ่งแม้ว่าจะดูเวอร์ไปหน่อยนะคะ นั่นก็คือคุณอี้เจิ้งนั่นแหละเอาง่ายๆค่ะ แต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นก็ไม่ได้แข็งทื่อแต่อย่างใดนะคะแถวคุณอี้เจิ้งเขาก็มีเขาเรียกว่าความโดดเด่นในตัวเอง แล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งนะ ถ้าพูดในเรื่องของการเขียนบทนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะการวางโครงเรื่องของเรื่องนี้อาจจะแบบด้วยความที่ตัวละครมันเยอะนะคะ การจะสอดใส่รายละเอียดเข้าไปก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ได้ง่ายๆ เช่นเดียวกัน ก็อย่างบางฉากที่พวกเราได้เคยพูดคุยกันไป